任せてください。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง NT Gamer ในเกม Destiny Child นะครับแล้วก็คลิปนี้คือ Ragna Break นะครับซีซั่นที่ 15 Les Miserables นะครับ ใน part ที่ 2 นะครับ ก็คือเราจะมาคุยกันถึงการ ทำ One Kill One Shot นะครับบอสเหลาเฟกันนะครับ ทีนี้ ในการทำ One Kill One Shot นะครับ ก็คือแน่นอนเหมือนที่เราคุยกันใน part ที่ 1 นะ คือโจทย์ที่เราต้องแก้ก็คือ จะแก้ปัญหาเรื่องเวลานะครับ แล้วก็จะต้อง buff ตัว damage ให้แรงที่สุดนะครับ เพื่อที่จัดการบอสให้ได้ภายใน 5 นาทีนะครับนะ ทีนี้มันก็จะมีหลาย ๆ จุดนะครับที่ เราจะ ต้องเขาเรียกอะไรต้องจัดทีมนะครับนะ ก็คือ รูปแบบหน้าตาทีมนะครับ ตรงนี้นะ ก็คืออย่างที่เราคุยกันใน part 1นะครับทีมหน้าตานี้นะครับ กับทีมหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ทำ one kill one shot ได้ทั้งคู่นะครับ ปัจจัยหนึ่งนะที่ สองทีมนี้สามารถทำ one kill one shot ได้ก็คือผมขอถอด attacker ออกก่อนนะ จะเห็นองค์ประกอบที่คล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คือว่า 1 คือเรามีเลโอนะครับ อย่างที่บอกว่าเลโอเนี่ยเราต้องการ นะครับ เราต้องการ buff ตัวนี้นะครับ Final Blow skill ต่อจุดอ่อน และปริมาณการชาร์จเกจนะครับนะแล้วก็ใน Drive skill เราต้องการ Final Blow ของ Trap skill นะครับนะ อันนี้
イブ様と一緒に行く道ですが、
ทีนี้
新しい道を歩いてもいいじゃないですか。
แพนนิออนกับนิบี้โมนาก็คงไม่ต้องสงสัยนะแพนนิออนเรามา buff อัตรา critical นะครับ แล้วก็ นิบี้โมนาคือ ถามว่าใช้ปีกตัวอื่นแทนนิบี้โมนาได้ไหม คือจะใช้ปีกตัวอื่นแทนนิบี้โมนาได้ แต่ จะต้องไป เขาเรียกอะไรไปใส่มณีให้ครบ 12 เม็ดนะครับ เพื่อที่แบบ buff ให้มันแรงมากๆ หรือ จะไม่ใส่นิบี้โมนาจะไปใส่ทิสเบ้หรือโคกะก็ได้ แต่เลโออ่ะจะบวก1อย่างนี้จะไม่บวกแบบนี้ไม่ได้นะครับ คือต้องมีตัว buff แรงตีตัวไอเนี้ยให้แทน Final Blow skill ต่อจุดอ่อนตัวนี้นะครับ ต้องมีตัวเนี้ยช่วยนะครับ คือถ้าเลโอเนี่ยไปบวก 6 แล้วดัน skill เต็ม rank เนี่ยไม่ต้องใส่นิบิโมนาก็ได้นะครับ พูดง่ายๆก็คือต้องมีทั้งความเร็วและ buff skill ต่อจุดอ่อนนะ เพราะนั้นคือตัวที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ ไม่ได้มีเลโอบวก6หรือไม่ได้ใส่ มณีให้เลโอเป็น12ดาวหรือ ชุดว่ายน้ำดาบิเป็น12ดาวเนี่ยก็คือเนี่ย มีตัวเนี้ยนิวบี้โมนาเป็นตัวตอบโจทย์ให้นะครับนะ อันนั้นเนี่ยไม่ว่าจะ แบบนี้หรือแบบนี้นะครับก็คือจะมีเนี่ย pattern หลักอยู่นี่ ส่วนสิ่งที่แตกต่างคือเนปจูนกับ บิกินี่ดาบิชุดว่ายน้ำดาบิเนี่ย คือทั้งสองตัวเนี่ยก็มีดาบสองคมทั้งคู่เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการดาบสองคมนั่นเองนะครับนะ อันนี้ก็ เลือกแบบไหนก็ได้ซึ่งเนปจูนผมเนี่ยมันใส่มณีมา12เม็ดด้วยนะครับซึ่ง แต่จริงๆเคยเห็นนะคนที่ตีโดยที่แบบเนปจูนก็ไม่ได้ใส่มณีนะครับก็ one kill one shot ได้เหมือนกันนะครับนะอยู่ที่ของที่จะใส่ด้วยนะเดี๋ยวผมขอใส่ Attacker คืนที่ก่อนนะครับ นะนี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ฟิลูป้า นะครับ แค่นี้ก็ ครบละนะครับในสำหรับรูปแบบของทีมนะครับรูปแบบของทีม Attacker หลัก1ตัวที่จะเน้นในการทำ damage นะวิลูป้านี่คือสาย trap ที่ผมแนะนำอันนี้คือ มีมากกว่า1ตัวเป็นบวก1บวก2เนี่ยมีไปเลยนะครับแล้วก็อัพตัวนี้ไปด้วยเพราะว่า อัพตัวเนี่ย trap ไปด้วยเพราะว่ามันจะได้โบนัส damage เพิ่มนะครับมีตีไม่สนพลังป้องกันเนี่ย คือ3ครั้งเนี่ยแต่ว่ามีตัวเนี้ยแบบมันช่วยได้เยอะจริงๆนะครับ นะฮะ นะ ส่วนสายสไลด์ก็แล้วแต่นะครับใครมีแมปเดดน้ำหรือใครมีอีฟอยู่นะครับก็ ใช้ตัวที่ปั้นมานั่นเอง ทีนี้ของครับของ คืออย่างที่บอกครับถ้าเกิดสายสไลด์นะครับก็แนะนำว่าให้มีใบนี้นะครับ นะ คือแล้วก็ไป combo คู่กับแพนทิออนนะครับที่จะเพิ่ม buff critical ให้นะครับมันก็จะแรงมากๆเลยนะ ของครับก็จัดมาดีสุดเท่าที่จะหาได้เลยนะครับอันนี้คือ ของอีฟนี่คือจัดมาว่าจู่โจมเพิ่มความเสียหายด้วยอีก 27% คือ อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดใส่มณีนะครับไปแล้ว ของไม่แน่นเนี่ยจะ one kill one shot ได้ไหมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอน ไปตีบอสผมจะ มีแนวทางให้เช็คว่าแบบเนี้ยมัน one kill ได้หรือยังนะครับหรือถ้ายังจะไป buff อะไรไปเพิ่มอะไรนั่นเองนะ นี่ก็คือจะเป็นโจมตีป้องกันแล้ว critical นะครับสำหรับมณีของอีฟที่เป็นตัวเพิ่มพูนเนี่ยนะ คือจะเป็นโจมตีความเร็ว critical เพิ่มพูนก็ได้นะแต่แบบอยากให้มี critical เพิ่มพูนไว้อันหนึ่งนะครับมันจะได้แรงขึ้น นั่นเองนะฮะ ทีนี้ตัวที่เหลือนะครับตัวที่เหลือเดี๋ยวทีมที่ผมจะตีนะเดี๋ยวผมจะตีทีมหน้าตาแบบนี้ให้ ใส่นี่เลยนะครับ อันนี้คือจะเครื่องจะร้อนมาก <laughs> โหดดีนะครับ ของผมก็ยังไม่ได้แน่นมากนะครับสำหรับตัวอื่นแต่ว่าแพนิออนก็คือจะเป็นพวกเน้นความเร็วนะครับ เป็นพวกเน้นความเร็วไปนะครับ การ์ดนะของแพนิออนผมก็เอามาเพิ่ม HP กับความเร็วนะครับ เพราะว่าไอ้การ์ดไอ้ได้เวลาแล้วเนี่ยมันมีไม่พอนะครับ
願いですか。そんなものが何の役に立つのでしょう。
ยังปั้นไม่ครบ นิวี่โมนาก็พยายามหาของที่ดีที่สุดให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะหรือว่าการ์ดนะครับ เพื่อให้ยืนทนนะครับ แล้วก็ลดโอกาสเกิด debuff นะครับชุดว่ายน้ำดาบีก็เช่นกันนะครับ เนี่ยผมก็ใส่ใบนี้ให้ทุกตัวเลย เท่าที่จะหาได้นะครับ ของก็ คือไม่ได้ดีมาก <laughs> เพราะว่ามีของเป็นจำนวนจำกัดนะครับ เลโอก็เหมือนกันนะครับ คือผมแบบอันนี้ยังไม่เต็ม50เลยอะแล้วบวกแค่1ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่มีแล้ว ก็ต้องหามาใส่ เอาดีที่สุดเท่าที่หาได้ครับ ทุกตัวชุดก็แบบเป็นเน้น HP นะครับ HP ป้องกันอะไรจัดไปให้เต็มนะครับ นะ อันนี้ แล้วก็ Leader ครับ Leader ก็คือใช้ Leo เนี่ยเป็น Leader เพราะว่าจะเพิ่ม Final Blow Skill ต่อจุดอ่อนบวก 15 และใน Red เพิ่มอีก 15 ซึ่งรวมกันตรงนี้ 30 นะครับ ใน ของ Leo ตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้อีก 29 รวมเป็นจะ 60 ละนะครับ แล้วก็ยังมีของ นิบี้โมนาอีกนะครับ ตรงนี้ นะ เนี่ยอีก 15% นะ แล้วพลังโจมตีก็เพิ่มตามจำนวน buff ที่ติดตัวด้วยนะครับนะ อันนี้ก็ skill ต่อจุดอ่อนไปเท่าไหร่ละ50 65% แล้วครับนะแล้วมี buff โจมตีด้วยนะครับ คือนิบี้โมนาเนี่ยจะแรงมากเพราะว่าไอ้ buff โจมตีเนี่ยมันขึ้นกับจำนวน buff ที่ติดตัว Attacker อยู่ แล้วดูจำนวน buff นะครับแพนิออนมีให้2 buff อันนี้มีอีก2 buff อันนี้มีอีก buff หนึ่งอันนี้มีอีก3 buff คือแบบ จัดเต็มมากไม่รู้เท่าไหร่นะอันนี้นะฮะ แล้ว Q skill นะครับก็ลำดับได้ก็คือผมให้นิบี้โมนานะครับเป็นไม้หนึ่งนะครับ สไลด์หมดนะสไลด์หมดนะครับ เพราะว่า Attacker เป็นสายสไลด์ นะครับนิบี้โมนาเป็นไม้หนึ่งนะครับ ก็คือตัวเนี้ยจะเพิ่มปริมาณการชาร์จเกจคืออยากเร่งให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ยังมีความช่วยเหลือเพิ่มความเสียหายต่อจุดอ่อนนะครับ ให้อีกนะ อันนี้ นาน 3 รอบด้วยคือคราวนี้จะติดยาวเลยนะครับ แล้วก็แพนิออนนะครับ อันนี้ก็จะมี critical ให้นะครับ แล้วก็ไม้ 3 แน่นอนต้องเป็นเลโอนะครับ มา แล้วเราไปตีบอสกันครับ ด้วยทีมหน้าตาแบบนี้นะฮะ นะ มีบ้างนะครับที่ ไม่ one kill one shot นะมีบ้างเพราะว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แบบ buff ไม่ติด หรือแบบบอสแบบโห buff เรา แม่นเหลือเกินนะครับโดนแบบโดนทีทียิบยิบอย่างเงี้ย <laughs> ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าทีมนี้ก็ค่อนข้างน้อยหน่อยนะครับ มานะฮะ เดี๋ยวเราใช้ทีมนี้นะครับนี่นะฮะ เราไปดูกันนะครับ ไป
気楽に行きましょう。
เช่นเดิมครับเปิด speed คูณ2นะฮะ
こんにちは。ラウフェイと申します。
คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่าทีมนี้นะอาจจะ เข้า Fever Time ได้ไม่ถึง3รอบนะครับเพราะว่า อีฟเนี่ยที่เป็นสายสไลด์เนี่ยจะโดนเพิ่ม cooldown 3วิเลย นะเมื่อกี้เห็นไหมดอกละแสนตี6ที600,000นะครับ อีฟออกไปทีเดียวเนี่ย600,000เลยนะถึงบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแมปเดดน้ำหรืออีฟนะครับ เนี่ยมันจะได้ประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยทีละแสนแสนแสนนะครับรวมเป็น600,000มาครับอันนี้ได้ buff จากนิวี่โมนาแล้วด้วยนะครับมาอยู่นาน3รอบเลยนะอันเนี้ย ยังจำรอบกันได้ไหมครับว่ารอบหนึ่งนานแค่ไหน และยิ่งบอสตัวนี้นะ skill ออกช้านะครับ1รอบอยู่นานมาก ยิ่ง skill บอสออกช้าจำนวนนานความนานของรอบเนี่ยเห็นไหมเป็น120,000ละ ระยะเวลาของ1รอบจะนานมากครับ
無視は嫌ですよ。
นี่ buff critical ครับอันเนี้ย โหดเลย มีดาบสองคมติดด้วยมาหมุนเกตเสร็จพอดีอัดเข้าไปครับ ตุ๊ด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 600,000 600,000 700,000อะประมาณเนี้ย
頑張ってみますかね。
คือวิธีดูนะครับว่าเอ้ยจะ one kill ได้ไหมนะครับก็คือ Attacker ตัวหลักนะครับถ้าเป็นสายสไลด์เนี่ย ออกไป1ครั้งเนี่ยได้100,000ไหม เวลาติด critical นะได้100,000ไหมนะครับอันนี้คือเงื่อนไขที่1นะ ถ้าเกิดมันออก critical ติด critical แล้วออกรวม buff ทั้งหมดแล้วเนี่ยออกไปไม่ถึงแสนแสดงว่า ต้องไป up เพิ่มละ และอีกจุดหนึ่งที่ต้องดูคือ Fever Time ครับ นะว่ามันเกิน 15,000ไหม อันนี้เท่าที่ผมสังเกตมานะ คือบางฉากบางรอบเนี่ยมันไม่ one kill one shot เพราะว่าตอนเข้า Fever Time มันไม่เกิน 15,000ก็มีนะครับ แบบ buff ไม่ค่อยติดหรือ buff หมดอะไรเงี้ย มา ผ่านไป2นาทีนะครับเลือดบอสจะเกินครึ่งละเนี่ยดู120,000 120,000 120,000
様のおもちゃのことですか？
อันนี้เมื่อกี้700,000นะครับอีฟชุดเดียว
無視は嫌ですよ。
คือถ้า buff ติดครบๆอ่ะ ยาวๆเลย
一生忘れられ
ปุ๊บปุ๊บอันนี้ไม่ติด critical นะครับ30,000 กว่า ตึ้ม ผ่านไปครึ่งทางครับเลือดบอสไปเกินครึ่งแล้วนะเวลา2 นาทีครึ่ง
無視は嫌ですよ。
頑張ってみますかね。
ロキ様のおもちゃのことですか？終わりです。一生忘れられないように。
120,000 120,000
ロキ様のおもちゃのことですか？無視は嫌ですよ。
คือจะติดเนี่ยเวลาเจอหมุนเกจช้าๆนี่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ
頑張ってみますかね。
เหลือรอลุ้นเข้า Fever Time รอบที่2อ่ะผมว่าเคลียร์ละ แพนิออน ถึง critical ปุ้ม
あなたを抱きしめて
ปึ๊ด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 
無視は嫌ですよ。痛いじゃないですか。
頑張ってみますかね。
คือยิ่งชายเราติด critical ออกไปมากเท่าไหร่นะครับ เกจในการออกได้ skill จะยิ่งเพิ่มเร็วนะครับอันนี้สำหรับ ใครที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้ายิ่งติด critical นะครับ เกจข้างล่างตัวเนี้ยจะยิ่งหมุน จะยิ่งเพิ่มเร็วนะครับแล้วจะออกได้ skill ได้มากขึ้น มาแล้ว Fever Time รอบสุดท้ายฮะไอ้รอบที่2ครับ แต่น่าจะสุดท้ายของแมตช์นี้แล้วนะน่าจะเคลียร์ เอาเลยต้องดู22,000เนี่ยครับปุ๊บ เลือดบอสเกือบหมดละ
頑張ってみますか。
เนี่ยอีฟตีออกไปอีกทีเดียวถ้าติด critical คือบอสตายเลยครับ
ロキ様のおもちゃのことですか？
เท่านั้นเอง ปึ้ง หัวหมด
ロキ様のおもちゃのことですか？欲張りです。
ใช้เวลาเหลือประมาณ1 นาทีเนาะเมื่อกี้ลืมมอง1 นาทีหน่อยๆนะครับ เนี่ยอีฟอัดไปคนเดียว8.7 ล้านนะครับ จะต่างจากวิลูป้านะครับใน part ที่1ที่เราให้ดูกันเพราะว่าไอตัวโบนัส damage เขาไม่นับรวม นะครับนะ ก็ไม่มีการ heal เลยนะครับลุยล้วนๆนะฮะ นะนี่ก็ เป็นแนวทางนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับคือมณีเนี่ยสำหรับสายสไลด์เนี่ยมณีมีผลมากนะว่า เป็นแบบโจมตีเพิ่มพูนไหมเม็ดแรกนะครับแล้วก็ ไอ้ส่วนที่เหลือเป็นอะไรคือเป็นป้องกันก็ดีนะเพราะว่าเราไม่ได้แบบมีการ ฮิลเพิ่มนะครับนะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็อยากให้เป็นแบบ ไม่ critical ความเร็วนะครับนะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่จะช่วยได้เลยนะก็คือการพาชายไปอาบน้ำในออนเซ็นไปแช่ออนเซ็นนั่นเองนะครับ อย่างพวกตัวหลักๆเนี่ยที่ปั้นมาเนี่ย เนี่ยค่าความนิยมนี่คือเลเวลของการแช่ออนเซ็นนะครับ อย่างอีฟเนี่ยผมลากมา 63 ละนะฮะ หรือนิวบี้โมนานี่ก็คือ ลากมา 63 เหมือนกันเนี่ย อย่างเงี้ยคือแบบผมพาไปอาบน้ำนะ อย่างน้อยๆนิดๆอันนี้คือนิวบี้ ชุดว่ายน้ำดาบิผมยังไม่ได้พาไปแช่ออนเซ็นเลยนะ เลโอนี่ไปแช่มานิดหน่อยเอายัง <laughs> ไม่ได้แช่เลย แพนิออนมีนิดหน่อยครับ 10 นะฮะ ซึ่งแบบการแช่ออนเซ็นมันก็ช่วยได้นะมันการเพิ่มค่า
頑張ってみますかね。
stat พื้นฐานนะครับทำให้ชายเราเก่งขึ้นนั่นเองนะ ฮะ นี่ก็ one kill one shot นะครับ จริงๆนะจัดทีมได้หลากหลายแบบมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ มีแค่ทีมหน้าตาแบบนี้ หรือแบบนี้นะครับนะ สามารถใช้ อย่างทิสเบ้ได้นะครับ นะไป ล้างตัว เวลานะครับ อันนี้ก็ สามารถ ทำ one kill one shot ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเห็นก็มีหลายคนใช้นะครับ ประมาณนั้น ก็หลักการก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็คือ แก้ปัญหาเรื่องเวลามี 2 แนวทาง คือจะล้าง debuff เวลาบอสไหมกับ 2 คือไม่ต้องสน debuff เวลาบอส อัดความเร็วของเราเข้าไปสวนกลับไปเลยนะครับ ให้มันเร็วขึ้นหรือเร็วเท่าเดิม หรือเร็วขึ้นเลยนะครับ อันนี้มี 2 แนวทางเลือกได้แนวทางหนึ่งนะครับ กับโจทย์ข้อที่ 2 คือการเพิ่มพลังโจมตี อันเนี้ยแนวทางคือขอให้มีดาบสองคมก่อนแน่นอนนะครับ แล้วก็ไป up ไอตัว critical นะครับ ก็คือใช้แพนทิออนนะครับ คือเลโอเนี่ยตอบให้ทุกข้ออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องมีตัวช่วยเสริม ถ้าเรามีเลโอที่ บวกน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดมีเลโอบวกเยอะๆ อย่างเงี้ย จะไม่มี ดาบสองคมแล้วใช้ทิสเบ้ล้าง debuff ให้ก็ได้นะครับ หรือมีดาบสองคมมีทิสเบ้ล้าง debuff ให้ นะครับ มีแพนนิออนให้ก็ได้นะครับนะได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับรอบนี้นะ ผมก็เห็นหลายๆคนทำ damage ได้ค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ บางคนก็ one kill one shot ไปกันได้ละ ตอนนี้ก็คือ แข่งกันทำเวลาแล้วล่ะนะครับ คือถ้าเอาแน่ๆนะก็คือมีวิลูป้า จัดแบบ ใส่มณี 12 เม็ดแล้วบวก6เลเวล 60 โอ้ครับลองตายเร็วแน่นอน แรงมากนะจริงๆนะครับ เพราะว่าพอครบ 12 ดาวแล้ววิลูป้าจะตีแถบออกไป 4 ที แล้วก็ เรียกว่าถ้า buff ด้วยมณีเนี่ยครบเนี่ย พลังโจมตีคูณด้วย 400 ตัวคูณ 400 นี่คือไม่เบาอะแรงเมื่อมีโบนัส damage ไม่สนพลังป้องกันอีกโหหนักหน่วงหนักหน่วงแน่นอนนะครับนะ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ One Kill One Shot นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ ลองจัดทีมนะครับ เล่นดูแล้วก็ลองทำ One Kill One Shot ดูนะครับ เรียกว่าบอสตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ วิลูป้าก็ทำ One Kill One Shot ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายคลิปด้วยการ ใช้ ผมไม่มีตัวเรียกบอสแล้วด้วยสิ จะตีให้ดูนะ ขอยืมใครสักคนได้ไหม ขอยืมคนนี้แล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นของท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ ไปตีโดยไม่ได้บอกกล่าว นะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ผมเผลอไปตีออโรราคิงโดยที่เจ้าของยังไม่ได้ตี ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีแบบ มันเห็นแล้วมันกดเร็วมากนะครับ คือถ้าเกิดเป็นออโรราคิงของผมแล้วก็ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆเห็นนะ ตีได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะคืออันนี้เรารู้กันว่าแบบออโรราคิงนี่คือ ตีไปเลย ตีไปเลยนะครับ ตีไปเลยนะไม่ต้องเกรงใจว่าผมได้ตีไหมนะ เพราะว่า คือแบบมันรู้กันอ่ะโอเคนะฮะนะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งท้ายไว้ด้วยการเอาทีมเนี่ยครับ ทีมของหน้าตาเนี่ยที่เป็นวิลูป้านะครับ ซึ่ง ก็ไม่มั่นใจว่าจะ one kill one shot ได้ไหมนะครับ แต่ว่าก็จะลองให้ดู คือบางทีเนี่ยมันได้ บางทีก็ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ 100% เหมือนทีมของอีฟนะ แต่เดี๋ยวจัดให้นะครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปRagna Break part ที่2 One Kill One Shot นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะตีนะครับด้วยทีมนี้ให้ดูนะครับ ก็ขออนุญาตยืมบอสนะครับ สักตัวหนึ่งนะครับนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้กับช่วงสุดท้ายในการตีบอสนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
はじめまして。痛いじゃないですか。さあ、
もっと頑張って。
あなたを抱きしめてあげましょう。
ダービーと遊ぼう。
頑張ってみますかね。
消えなさい。
痛いじゃないですか。
無視は嫌ですよ。
ロキ様のおもちゃのことですか？
びっくりした。ダービーと遊ぼう。
もっと頑張って。
いやー、
ロキ様のおもちゃのことですか？
消えなさい。
頑張ってみますかね。
勝利しかありえません。
あら？
消えなさい。
もっとロキ様のおもちゃのことですか？
頑張って。ダービーと遊ぼう。
満足ですか？
無視は嫌ですよ。
さあ、
いやー、
あなたを抱きしめてあげましょう。
びっくりした。
頑張ってみますかね。
すごいです。
ダービーと遊ぼう。自称登場。
ロキ様のおもちゃのことですか？
いやー、無視は嫌ですよ。
面倒ですね。
これでお別れです。
面倒ですね。
頑張ってみますかね。
ロキ様のおもちゃのことですか？
ダービーと遊ぼう。
終わりですか？さあ、あなたを抱きしめてあげましょう。痛いじゃないですか。
無視は嫌ですよ。
頑張ってみますかね。
ダービーと遊ぼう。
終わりですか？
消えなさい。
満足。ロキ様のおもちゃのことですか？いやー、すごいです。頑張ります。痛いじゃないですか。
自称症状。
痛いじゃないですか。おもちゃのことですか？
自称症状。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 
頑張ってみますかね。
無視は嫌ですよ。
痛いじゃないですか。
ダービーと遊ぼう。
いやー、もっと頑張って。
消えなさい。
あなたを抱きしめてあげましょう。痛いじゃないですか。もっと頑張って。ロキ様は私のすべてです。
頑張ってみますかね。
ダービーと遊ぼう。
ロキ様のおもちゃのことですか？
勝利しかありえません。無視は嫌ですよ。
もっと頑張って。
消えなさい。
あら、ロキ様のおもちゃのことですか？
ダービーと遊ぼう。
終わりですか？
頑張ってみますかね。
さあ、あなたを抱きしめてあげましょ
無視は嫌ですよ。
う。終わりですか？
消えなさい。
あら、ロキ様のおもちゃのことですか？
ダービーと遊ぼ
頑張ってみますかね。これでお別れです。
ロキ様のおもちゃのことですか？
無視は嫌ですよ。
満足ですか？
ダービーと遊ぼう。消えなさい。
すごいです。ロキ様のおもちゃのことですか？
頑張ってみますかね。
消えなさい。
さあ、
ダービーと遊ぼう。
あなたを抱きしめてあげましょう。
自称症状。
満足ですか？
無視は嫌ですよ。
頑張ります。
自称症状。
すごいです。
自称症状。自称症状。
面倒ですね。ロキ様のおもちゃのことですか？
自称症状。自称症状。
もっと頑張って。
頑張ってみますかね。
ロキ様のおもちゃのことですか？
無視は嫌ですよ。ダービーと遊ぼう。
いやー、
消えなさい。
もっと頑張って。あなたを抱きしめてあげましょう。
そんな。
無視は嫌ですよ。
頑張ってみますかね。
ダービーとは遊ぼう。
満足ですか？
いやー、
終わりです。
勝利しかありえません。
ロキ様のおもちゃの方ですか？終わりです。
無視は嫌ですよ。
ロキ様のおもちゃの方ですか？
ダービーと遊ぼう。
頑張ってみますかね。
消えなさい。
ロキ様のおもちゃの方ですか？
消えなさい。
ロキ様は私のすべてです。
許さない。
さあ、
ダービーと遊ぼう。
あなたを抱きしめてあげましょう。
無視は嫌ですよ。
満足ですか？
頑張ってみますかね。
消えなさい。
これでお別れです。
満足ですか？満足ですか？
いやー、
ロキ様のおもちゃの方ですか？
ダービーと遊ぼう。無視は嫌ですよ。
頑張ってみますかね。
さあ、
あら、
あなたを抱きしめてあげましょう。
消えなさい。ダービーと遊ぼう。
痛いじゃないですか。いやー、すごいです。ロキ様のおもちゃの方ですか？
自称上。